สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ผมแดงแซงคูด volume 17 นะ นี่ครับ ตัวนี้ผมได้มามือ 2 นะ มีแค่ 2 ชิ้นไม่ใช่ตัวนี้มี 1 2 3 4 4 ชิ้นนะ ก็คือผ้าคลุมเขาจะถอดได้ครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนี่ ผ้าคลุม ถอดได้ แล้วก็ แขนถอดได้ครับนี่ครับ โอเค ก็ขอเสียบไปก่อนนะ อันนี้เป็น ฉากที่มาหยุดสงครามมาริฟอร์ดนะเพื่อนๆนะ ก็จะเสียแขนไปแล้วนะครับ นี่ส่วนนี้ก็คือดาบ ของเขา ในส่วนของหน้าตาเนี่ยก็คือแบบคมเข้ม ลงสีเนี้ยบนะ มีหนวดเครา มีรอยแผล แขนเสียไปแล้วนะครับกางเกงยังชิวๆอยู่ รองเท้าแตะยังชิวๆ ดาบ ตัวนี้ไม่ได้ลง detail เท่าไหร่นะครับ ตัวใหม่ๆที่ออกมาจะลง detail มากกว่านะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็พอประกอบเข้าแล้วก็จะดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะฮะ ครับ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของตาปั๊มเนี่ยจะอยู่ตรงผ้าคลุมแบบนี้นะ นี่ เช็คได้ครับแท้ไม่แท้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มก็เขียนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็ รายละเอียดสวยนะครับ ตัวนี้วางคู่กับ เบนเบคแมนแล้วก็ยาซบ ที่ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบแข็งแกร่งนะครับ ก็คือแบบมีผ้าคลุมเท่ๆดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ รับรองว่าเท่มากๆครับ ถ้าต้องมีนะราคาไม่แพงครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ พอจัดไฟจัดอะไรแล้วครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วก็นี่ก็คือผมแดงนะ ในชุด ของมาหยุดสงครามมารินฟอร์ดนะครับผมนี่ เรียกได้ว่า กลับมาแบบห่างหายไปใน ช่วง story ของมังงะ แล้วก็โผล่มาหยุดสงครามครับ เปิดตัวเท่มากๆนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ แล้วก็ทรงผมนี่ก็เรียกได้ว่ามาเข้มขรึมนะครับ นี่ ถ้าดูรายละเอียดนี่ผมจะให้ดูรายละเอียดนี่เป็นไงฮะอย่างที่ผมบอก มีความเข้มขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ สำหรับ การดีไซน์นะฮะมีผ้าคลุมที่เท่ขึ้นนะครับ แล้วก็เหลืออยู่แขนเดียวนะ นี่เห็นไหมครับ มาหยุดแบบว่าใครยังไม่แบบหนำใจมาเลย นะครับนี่ครับสำหรับแซงคูสผมแดงหรือแซงนะครับอ่านผิดขออภัยนะ นี่ประมาณนี้นะฮะสำหรับผมแดงครับ ตัวนี้ก็เท่มากๆนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับราคาปกติ เรียกได้ว่าสะสมเก็บได้นะครับไม่ได้หายากอะไรมากมายแต่ความเท่ของตัวนี้คือมันเท่จริงๆครับ มันเป็นแบบว่า time skip เอ้ยไม่ใช่ time skip มันเป็นแบบหายไปในเนื้อเรื่องแล้วก็กลับมาแบบเท่ๆนะครับก็จะเป็นผมแดง ตัวนี้นั่นเองนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ